สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังแบรนด์แฟชั่นอิตาลีที่เรารู้จักกันดี Missoni นะคะ
ใช่ครับ โดยเราจะอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของสองคนสำคัญเลย คือคุณโรซิต้าผู้ร่วมก่อตั้ง
ค่ะ แล้วก็ลูกสาวคุณ Angela Missoni ที่มารับช่วงต่อเป็น Creative Director
ครับผม เราจะพาไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆ เลย การเจอกัน แรงบันดาลใจ
ลายซิกแซก signature นั้นด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ รวมถึงเรื่องความท้าทาย การส่งต่อธุรกิจครอบครัวด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่คนแรกเลยคุณโรซิต้านี่คือเติบโตมากับธุรกิจสิ่งทอของครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็คือคลุกคลีเรื่องผ้าเรื่องสีมาตั้งแต่เด็กเลย
แล้วก็ชอบแฟชั่นมาก ๆ ด้วย โดยเฉพาะยุค 30 เห็นว่าเก็บรูปจากแมกกาซีนไว้เยอะเลย
อืม ใช่เลยครับ แล้วการมาเจอกับสามีคุณออตตาวิโอหรือไท Missoni เนี่ยก็เหมือนพรหมลิขิตนิด ๆ นะครับ
เจอกันที่ไหนนะคะ
โอลิมปิกที่ลอนดอนครับ ปี 1948
เอ้าเหรอคะ
คุณไทเป็นนักกีฬาทีมชาติอิตาลี ส่วนคุณโรซิต้าตอนนั้นไปเรียนภาษาอังกฤษพอดี
โห ต่างกันสุดขั้วเลย กีฬากับแฟชั่น
อาจจะดีก็ได้นะครับทำให้มุมมองมันต่างกัน ตอนเจอกันคุณโรซิต้าสังเกตเห็นเบอร์ 331 ของคุณไท
ค่ะ 331
รวมกันได้ 7 พอดี ซึ่งเป็นเลขนำโชคของครอบครัวเธอ
โอ้โห เรื่องบังเอิญจริง ๆ นะคะ
ครับผม พอแต่งงานกันปี 1953 ก็เริ่มทำธุรกิจเลย เป็นเสื้อถัก knitting เล็ก
ใช้ชื่อว่า Maglificio Jolly ก่อน ไม่ใช่ Missoni ตั้งแต่แรก
ๆ ใช่ครับ เอาความรู้เรื่องผ้าของคุณโรซิต้า กับประสบการณ์ทำชุดกีฬาของคุณไทมารวมกัน
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะที่ทำให้แบบปังขึ้นมาเป็น Missoni ที่เรารู้จัก
จุดสำคัญเลยคือเครื่องทอผ้า Raschel ครับ
เครื่องทอ
ครับ เดิมทีเนี่ยเขาใช้ทำพวกผ้าคลุมไหล่ แต่ว่าเครื่องนี้มันสร้างลายได้ซับซ้อนมาก
อ๋อ ทำให้ใส่สีได้เยอะๆหรออะ
ใช่เลยครับ ผสมเส้นใยได้หลากหลาย เขาก็เลยลองผิดลองถูก ทดลองลายทาง ลายคลื่น จนมาเจอ
ลายซิกแซกในตำนาน
ใช่เลยครับ กลายเป็น signature ไปเลย แล้วคุณไทเองก็ชอบสีจัดๆ โดยเฉพาะสีม่วงนี้ต้องมี
สีม่วงนี่เองที่เป็นสีโปรด
ครับผม มักจะเห็นในงานออกแบบตลอด
แล้วก็ดังไปถึงอเมริกาเลย ต้องขอบคุณไดอาน่ารีแลนด์บกโวกในตำนานเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่คุณฟรีแลนด์นี่ประทับใจสีสันของ Missoni มาก
เห็นว่ามีคำพูดเด็ดด้วยนี่คะ
มีครับ เขาบอกว่า ใครว่าสายรุ้งมีแค่เจ็ดสี Missoni ทำให้เห็นว่ามันมีเป็นร้อยร้อยๆเฉด
โอ้โห คำคมมาก แสดงว่าตอนนั้น Missoni นี่คือสีสันจัดจ้านท้าทายวงการมาก
ใช่เลยครับ แต่ก็มีเรื่องตื่นเต้นนะ ที่แฟชั่นโชว์ปี 1967 ที่ฟลอเรนซ์
ๆ อ๋อ เรื่องที่นางแบบไม่ได้ใส่บราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฮือฮากันมาก เสื้อผ้ามันโปร่งบาง แนบเนื้อไปเลย โดนวิจารณ์หนักเลยตอนนั้น
แต่กลายเป็นว่านำเทรนด์ nude look ไปซะงั้น
ใช่ครับ แบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะ คือแค่หาบราสีที่เข้ากับชุดไม่ได้แค่นั้นเอง
ฮ่าฮ่าความบังเอิญสร้างเทรนด์จริงๆ
ประมาณนั้นเลยครับ
พอมาถึงรุ่นลูกคุณแองเจล่าเติบโตมากับแบรนด์เลย แต่เหมือนตอนแรก ๆ ยังไม่ได้อยากจะเข้ามาทำเต็มตัว
ใช่ครับ ช่วงแรก ๆ เขาจะสนใจเรื่องครอบครัวมากกว่า แต่สุดท้ายก็เข้ามาช่วยงาน แล้วก็เริ่มทำแบรนด์ของตัวเองด้วย
แล้วการส่งต่อตำแหน่ง Creative Director นี่เป็นยังไงคะ คุณโรซิต้าตัดสินใจยังไง
คือคุณโรซิต้าเห็นว่ามุมมองของคุณแอนเจล่าเนี่ย มันสดใหม่ แล้วก็เป็นทิศทางที่แบรนด์ควรจะเป็นในยุคนั้น
อืม ค่ะ
บวกกับตัวคุณโรซิต้าเองก็อาจจะเริ่มรู้สึกอิ่มตัวนิดหน่อย ก็เลยตัดสินใจส่งไม้ต่อให้ลูกสาวปี 1997 ครับ
แล้วคุณแอนเจล่าเข้ามาทำอะไรเปลี่ยนไปบ้างคะ
เขาเหมือนเข้ามาทำความสะอาดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน DNA หลักของแบรนด์นะ
อ๋อ ไม่ได้เปลี่ยนลายซิกแซก
ไม่เปลี่ยนครับ แต่ทำให้ภาพลักษณ์มันเฉียบคมขึ้น ชัดเจนขึ้น โฟกัสจุดแข็งเรื่องลาย เรื่องสี แต่ปรับให้มัน modern ขึ้น
เป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากเลยนะคะ
ครับ ซึ่งการที่ผู้ก่อตั้งยอมถอยในเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ก็สำคัญมากสำหรับธุรกิจครอบครัว
จริงค่ะ แล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ตอกย้ำความสำเร็จมาก ๆ คือที่ทำกับ Target ในอเมริกา
โอ้โห อันนั้นดังมากครับ สินค้า 400 กว่ารายการ ขายหมดเกลี้ยงในไม่กี่นาที
เว็บล่มเลย
ค้าแฟชั่น high-end แล้วจริง
แต่เส้นทางก็ไม่ได้สวยงามตลอดนะคะ เห็นว่ามีช่วงเวลายากลำบากมาก ๆ ด้วย
ครับ ปี 2013 นี้หนักเลยครับ เครื่องบินของลูกชายคนโต คุณวิทอริโอหายสาบสูญไป
โอ้โห น่าเศร้ามากค่ะ
แล้วแค่ 4 เดือนหลังจากนั้น คุณไทยผู้เป็นพ่อเป็นผู้ร่วมก่อตั้งก็เสียชีวิตอีก
เป็นปีที่หนักหนาสาหัสจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องส่วนตัวและธุรกิจ
ครับ เป็นบททดสอบครั้งใหญ่เลย
คุณอันเจล่าเองก็เคยพูดถึงความท้าทายของการทำธุรกิจครอบครัวเหมือนกันนะคะ ว่าพี่น้องถึงจะรักกันแต่เรื่องธุรกิจก็อาจจะเห็นต่างกันได้
ใช่ครับ เป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจครอบครัว แต่เธอก็ยังคงนำพาแบรนด์เดินหน้าต่อไปได้
แสดงถึงความเข้มแข็งมาก
ครับผม และปัจจุบันรุ่นที่ 3 ลูกๆและหลานก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วนะครับ
ๆ อ๋อ เริ่มมีรุ่นต่อไปเข้ามาสานต่อแล้ว
ใช่ครับ บ้างก็เริ่มทำโปรเจกต์ของตัวเอง เป็นสัญญาณว่าตำนาน Missoni ยังคงดำเนินต่อไป
ฟังดูแล้วเรื่องราวของ Missoni นี่เป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องครอบครัวความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การปรับตัวทางธุรกิจ
ครับผม ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจริง
แล้วอะไรคือสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้คะ
ๆ ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แบรนด์ครอบครัวแบบนี้เนี่ย เข้มแข็งแล้วก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์กับความสร้างสรรค์ไว้ได้นานขนาดนี้
ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ ทั้งเรื่องส่วนตัววงการแฟชั่นที่หมุนเร็วมาก
ใช่ครับ การที่เขา balance ระหว่างการให้อิสระทางความคิด กับการยึดมั่นในรากเหง้าเดิมได้เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้นะครับ น่าคิดต่อจริง ๆ